พูดถึงความสำเร็จนะคะ หลายคนอยากจะประสบความสำเร็จ อยากเป็นเจ้าสัว อยากเป็นอาซอ อยากเป็นอาหมวย อยากเป็นคนที่รวยความสุข และก็ร่ำรวยเงินทอง แล้วมันทำยังไงคะ ความสำเร็จที่ว่ากันเนี่ย มันทำได้ไหม มันไปได้ไหม มันทำได้นะคะ ถ้าคุณไม่หยุดที่จะฝัน การที่มุ่งไปสู่ความสำเร็จได้นั้นนะ เขาบอกว่ามีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไป แล้วทำยังไง ไอ้แนวคิดที่แตกต่างกันออกไปเนี่ย ถึงจะพบกับความสำเร็จ เราไปดูกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ โฟกัสเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ เหมือนเรามุ่งไปที่เข็มทิศ จุดจุดเดียวเลยค่ะ ความสำเร็จไปได้ยังไง ขึ้นรถลงเรือ ขึ้นเหนือล่องใต้ ทำอย่างไรไปสู่ความสำเร็จ เราเอาให้ชัด แล้วก็มุ่งไปสู่ความสำเร็จด้วยวิธีการของคุณนะคะ ฉะนั้นเป้าหมายต้องนิ่ง ยิงปืนต้องแม่นนะคะ ข้อสองค่ะ หยุดการรอคอยโอกาส เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวโน่น เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวนี่ แล้วเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จล่ะคะ เมื่อเราจะเป็นผู้รอคอยก็คงจะไม่มีใครให้โอกาสแก่เรา แม้กระเทพทั้งหลายที่เราไหว้วานนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทำงานเลย ก็จะไม่พบความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นลุกขึ้นมาวิ่งหาโอกาสดีกว่า ข้อสามค่ะ อย่าเสียดายความสุขอันใกล้นะคะ ถ้าเรามัวเพลินแต่เก็บความสุขรอบข้าง แล้วเราไม่มุ่งหาเป้าหมายที่ชัดเจน ความสุขอันใกล้จะเป็นอุปสรรคในการที่จะพบความสำเร็จ ฉะนั้นเราต้องมีสติแล้วก็มุ่งมั่นไปที่เป้าหมาย รับรองสำเร็จแน่ค่ะ ข้อสี่ค่ะ อย่าตีกรอบความฝัน ต้องฝันให้ใหญ่ไปให้ถึงนะคะ และที่สำคัญฝันใหญ่ๆ มักจะมาที่ใจที่ใหญ่ด้วย ฉะนั้นใจอย่าน้อย อย่าอ่อนแอ อย่าแพ้ ต้องสร้างกรอบความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่ต้องเก็บความฝันเอาไว้ทุกวันทุกวัน รับรองสำเร็จแน่ ข้อห้า จัดลำดับความสำคัญว่าอะไรก่อนอะไรหลัง อะไรควรจะทำก่อน อะไรควรจะทำหลัง รับรองลำดับทางความคิดจะทำให้สมองของคุณนั้นจัดระดับความสำคัญ อะไรสำคัญสุดรีบทำ จากนั้นค่อยมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ รับรองสำเร็จแน่ค่ะ ข้อหก สร้างบุคลิกภาพเสียใหม่ บุคลิกที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ บุคลิกที่ดีมีแต่ความมั่นคงทางด้านอารมณ์ เพราะมันจะทำให้คุณนั้นมีความมั่นใจ ฉะนั้นมาสร้างบุคลิกใหม่ คุณชอบแบบไหนไปเปิดดูในแฟชั่น คุณชอบแบบไหนกดในรีโมท ใครจะเป็นไอดอลของคุณ สร้าง character แบบนั้น แล้วมุ่งเข้าสู่เป้าหมาย รับรองสำเร็จค่ะ
สมาธิคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้แก่ตัวเอง สมาธิไม่ใช่เรื่องของชาวพุทธ สมาธินั้นเป็นสมบัติของประชาคมโลก เพราะว่าสมาธินั้นฝึกด้วยการตามดูลมหายใจ ใครที่ยังมีลมหายใจฝึกสมาธิได้ทั้งนั้นเลย ง่ายไหมล่ะ เจริญพร